วิธีใช้งานเตาปิคนิคนำเตาปิคนิคออกจากกระเป๋า พลิกขาตั้งหม้อ หรือถาดรองขึ้น จากนั้นเปิดฝาครอบกระป๋องแก๊ส โดยใช้นิ้วสอดเข้าไปในรูเปิดฝาครอบแล้วดึงออก แล้วเปิดฝากระป๋องแก๊ส เสร็จแล้วใส่กระป๋องแก๊ส โดยวางกระป๋องแก๊สลงในที่วางกระป๋อง โดยให้ร่องเสียบบริเวณวงแหวนของกระป๋องแก๊สอยู่ด้านบน เมื่อใส่กระป๋องแก๊สเสร็จแล้ว กดปุ่มกดเคลื่อนกระป๋องแก๊สลงด้านล่าง แล้วปิดฝาครอบเตาแก๊ส จุดเตาแก๊สโดยหมุนปุ่มทวนเข็มนาฬิกาไปที่ตำแหน่ง on ผ่อนแก๊สหมุนปุ่มตามเข็มนาฬิกา วางภาชนะหุงต้มบนขาตั้งเตาแก๊ส ดับไฟ หลังจากทำอาหารเสร็จ โดยหมุนปุ่มตามเข็มนาฬิกาไปที่ตำแหน่ง off รอให้เตาเย็นลงก่อนเคลื่อนย้าย ปลดกระป๋องแก๊สโดย ยกปุ่มเคลื่อนกระป๋องแก๊สขึ้นด้านบน เปิดฝาครอบเตาแก๊ส แล้วนำกระป๋องแก๊สออกจากเตา ปิดฝาครอบเตาแก๊ส ปิดฝากระป๋องแก๊ส พลิกถาดรองหรือขาตั้งลง นำเก็บใส่กระเป๋า ง่ายๆครับสำหรับวิธีใช้งานเตาปิคนิค sce plus แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ